ใช้ฉายาอายุธอู่ทองดีกว่านะครับ ท่านรัชตะก็เอากำลังมาเยอะเลย 20-30 คนมาตั้งเซฟเฮาส์ที่นครปฐมเพื่อตามล่ายุทธอู่ทองนะครับ ผมโดนเรียกตัวมา ท่านพลเอกธานีเรียกตัวผมมาว่ามึงต้องมาจัดการไอ้ยุทธอู่ทองให้ได้ ผมก็เรียนกับผู้บังคับบัญชาว่าท่านครับ เขาย้ายผมมาอยู่จเลเนี่ยท่านยังไม่สะใจอีกเหรอ ผมก็มาทำหน้าที่ผมกำลังประชุมตำรวจอยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยฮะ บอกมึงลงมาด่วนเลยเรวัชช่วยหน่อยเพราะว่ามันเป็นอันตรายกับบ้านเมืองเหลือเกินเลย ผมก็เข้ามา ลงมาพบท่านพลตำรวจโทรัชตะ เขาก็ เอากำลังไปประกบรู้ว่าไอ้ยุทธเนี่ยมันไปอยู่บ้านหลังนี้ นะครับ